ยินดีต้อนรับกลับ หากคุณหลงใหลเกี่ยวกับรถบัส ประวัติศาสตร์ การขนส่งหรือแค่ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิก และเข้าร่วมการเดินทางกับเรา วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของรถบัสสุดไอคอนิกจากวอลโวรุ่น B เจ็ด อาร์ ไม่ว่าคุณจะเคยเห็นมันวิ่งอยู่บนถนนในเมือง หรือเส้นทางมอเตอร์เวย์รถบัสคันนี้ได้รับความนิยมจากผู้ประกอบการทั่วโลก แต่มันมีอะไรที่ทำให้ B เจ็ด อาร์ เป็นที่พิเศษ เริ่มต้นครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส Volvo B เจ็ด อาร์ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ตั้งแต่รถบัสในเมืองไปจนถึงรถบัสระหว่างเมือง และบริการโค้ชมันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบขนาด เจ็ด ลิตรรุ่น ดี เจ็ด ซี ที่ให้กำลังระหว่าง สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยสามสิบ แรงม้าขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเครื่องยนต์นี้มอบความสมดุลที่ดีระหว่างกำลังและประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขนส่งระยะไกลและในเมือง แต่ไม่ใช่แค่ระบบขับเคลื่อนที่ทำให้ B เจ็ด อาร์ โดดเด่น คุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของมันคือโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือได้สร้างขึ้น ด้วยมาตรฐานคุณภาพของวอลโวโครงสร้างของ B เจ็ด อาร์ กลายเป็นฐานสำหรับการออกแบบตัวถังหลายรูปแบบความยืดหยุ่นนี้ ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถปรับแต่งรถบัส ให้ตรงตามความต้องการเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสทัวร์ระยะไกลหรือรถโดยสารประจำทางที่ให้ความสะดวกสบายทั้งที่นั่งจำนวนมาก และพื้นที่เก็บสัมภาระ หนึ่งในความร่วมมือที่สำคัญกับ Volvo B เจ็ด อาร์ คือการออกแบบตัวถังจากผู้ผลิต Red Bus และอื่นๆ การออกแบบเหล่านี้ช่วยยกระดับชื่อเสียงของ B เจ็ด อาร์ ในเรื่องความสะดวกสบาย และความน่าเชื่อถือภายในกว้างขวางมีพื้นที่ขาเยอะและคุณสมบัติที่ทันสมัย เช่นระบบปรับอากาศ และระบบกันสะเทือนที่ราบรื่น ผู้โดยสาร จึงพบว่าการเดินทางด้วย B เจ็ด อาร์ เป็นประสบการณ์ที่สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะไกล ในด้านการดำเนินงานวอลโวให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม B เจ็ด อาร์ เป็นที่รู้จักในเรื่องการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับบริษัทขนส่งที่ต้องการลดต้นทุนการดำเนินงานตลอด ระยะเวลา B เจ็ด อาร์ ได้รับการปรับให้สอดคล้องกับข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้นโดยบางรุ่นมี เครื่องยนต์ที่ตรงตามมาตรฐานยูโร สี่ หรือยูโร ห้า เพื่อลดการปล่อยมลพิษ แม้ว่ามันจะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ๆ แต่ B เจ็ด อาร์ ก็ยังคงได้รับความนิยม และยังคงมีบริการอยู่ในปัจจุบัน การเห็นรถบัสคันนี้บนท้องถนนไม่เรื่องแปลกไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบดั้งเดิม หรือส่วนหนึ่งของฟลีต ที่ได้รับการปรับปรุงและซ่อมแซมความทนทานและความน่าเชื่อถือทำให้มันเป็นทรัพย์สินที่มีค่าของบริษัทขนส่งที่ต้องการใช้ประโยชน์จากการลงทุนในฟลีตให้คุ้มค่า สุดท้ายการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใน Volvo B เจ็ด อาร์ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าชื่นชม ด้วยคุณสมบัติ เช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกระบบกันสะเทือนที่ทันสมัย และโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรง B เจ็ด อาร์ จึงมั่นใจได้ว่าผู้โดยสารและผู้ขับขี่จะได้รับการปกป้องอย่างดีแม้ ในสภาวะถนนที่ท้าทาย โดยรวมแล้ว Volvo B เจ็ด อาร์ เป็นตัวอย่างที่แท้จริงของความเก่งกาจในการออกแบบ และความมุ่งมั่นของ Volvo ในการผลิตรถบัสที่ยอดเยี่ยมในด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลในรถบัส หรือแค่ชื่นชอบเครื่องจักรที่ถูกสร้างอย่างดี บี เจ็ด อาร์ ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมรดกของ Volvo ที่ไม่อาจลืมเลือน ขอบคุณที่รับชมการเจาะลึกเกี่ยวกับ Volvo B เจ็ด อาร์ ในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ และแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการขนส่ง และเหมือนเช่นเคยอย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมเนื้อหาลึกๆเกี่ยวกับยานพาหนะที่โดดเด่นที่สุด